สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อเดินสายนะครับมาดูตะกร้อเหลี่ยมสองสองนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับสมุยนครหินหรือว่าสมุยเพิ่มทรัพย์นะครับจะคู่กับทางด้านของน้องตั้มภูพานนะครับเจอกับฝั่งโน้นเป็นทีมงานของอาจารย์นะครับอาจารย์โรจน์ฟันดาบกับทางด้านอาจารย์ต้นกำแพงเพชรนะครับ เหลี่ยม เหลี่ยมเซิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์ ไม่มีบล็อกนะครับ ข้ามฟรีได้ทุกจังหวะสวนได้ทุกจังหวะนะครับ เกมเสิร์ฟนี่ก็ถือว่าสูสีกันนะครับ ระหว่างสมุยนครหินนะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นตัวเสิร์ฟหลักนะครับตัวทำหลักก็เป็นทางด้านน้องตั้มนะครับส่วนฝั่งโน้นตัวเสิร์ฟหลักก็เป็นทางด้านของ อาจารย์ต้นนะครับตัวทำหลักก็เป็นทางด้านอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับออกสตาร์ทมาในฝั่งทางด้านของคู่เฉพาะกิจนะครับ น้องสมุยกับน้องตั้มขึ้นนำไปแล้วนะครับสองต่อศูนย์นะครับ แต้มสองต่อศูนย์นะครับเกมเสิร์ฟนะสมุยได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไปหาทางด้านอาจารย์ต้นเปิดบล็อกเดียวอาจารย์โรจน์ไหลเข้ามาเตะไม่เหลือนะครับจังหวะการเข้าทำของทั้งสองฝั่งนะครับทางงานด้านของอาจารย์โรจน์ฟันดาบนี่ก็เตะเต็มรอบนะครับส่วนน้องตั้มนี่ก็มีลูกซันแบ็กนะครับเป็นอาวุธไปต่อกรกับฝั่งโน้นนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ตะกร้อศูนย์ต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟเสิร์ฟนะครับอาจารย์โรจน์นะครับ เสิร์ฟพลิกเน็ตมาสมุยรับหนึ่งสองไหลเข้าไปตั้มภูพานนะครับเตะซันแบ็กหายนะครับ จังหวะการเขาทำนี้ก็ไม่เป็นรองนะซันแบ็กนะครับ เตะจะเจาะก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ แต้มสองต่อศูนย์นะครับสมุยได้เสิร์ฟนะครับ ไปหาทางด้านอาจารย์ต้นนะครับรับ สายยกขวาไหลเข้ามาไม่เหลือนะครับ แล้วก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกสำหรับคู่นี้นะครับ เกมอยู่ที่สิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับ ชิงรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทเป็นตะกร้อจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะครับ แต้มนะครับ สอง ศูนย์ต่อสองนะครับอาจารย์โรจน์เสิร์ฟมาหาตั้มนะครับเปิดสมุยป้อนเกมเข้าไปจ่อลูกนี้โอ้ยแต่หยอดนะครับถึงกับเกือบหลังหักนะครับฝั่งทางด้านอาจารย์โรจน์นะครับผวานะนึกว่าทางด้านน้องตั้มนี้จะเตะแรงนะครับ แต้มสองต่อศูนย์นะครับสมุยได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไปหลังเท้าโอ้โหใส่น้ำหนักเข้าไปนะครับจานโรดรับไม่อยู่นะครับขยับหนีไปเป็นสามต่อศูนย์แล้วนะครับ เกมเสิร์ฟฝั่งทางสมุยนี่ก็ถือว่ามีลูกเกมเสิร์ฟเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ตะกร้อสูงยาวเขาดีนะครับสมุยนครหินนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับสำหรับน้องสมุยนะครับต่ำก็น่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบอัพนะครับ
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เราอยู่กันที่สัมภวุฒิอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมสวัสดีปาโรดด้วยนะครับปาโรดปริ้วนะครับเข้ามารับชมนะครับ
ฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าตั้มภูพานกับสมุยนครหินหรือสมุยค่ายเพิ่มทรัพย์นะครับจับคู่เฉพาะกิจกับเจ้าตั้มภูพาน
แต้มนะครับสี่ต่อศูนย์เลยนะครับ
ฝั่งนี้เป็นอาจารย์โรจน์ฟันดาบนะครับจับคู่กับเจ้าต้นกำแพงเพชรนะครับ
สมุยเสิร์ฟนะครับ ใส่หลังเท้าไปโอ้โหได้อีกหนึ่งแต้มนะครับเสิร์ฟไปหายเสิร์ฟไปหายนะครับ
ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ ไปแล้วครับห้าต่อศูนย์นะครับตอนนี้
สกอร์ห่างแล้วนะครับ
ทางสมุยกับเจ้าตั้มนำไปห้าศูนย์นะครับ
ห้าต่อศูนย์เลยนะครับยังตั้งหลักไม่ได้สำหรับฝั่งโน้นนะครับรับเกมเสิร์ฟของสมุยไม่ได้นะครับ
ทักทายทั้งยี่สิบท่านนะครับจบจากคู่นี้นะครับแอดมินจะไปสนามรามอินทรานะครับ
แต้มนะครับ
เจอกันสนามรามอินทรานะครับทุกคู่นะครับ
ห้าต่อศูนย์นะครับ สมุยเสิร์ฟนะครับ
ที่อยู่สนามรามอินทราแอดมินไลฟ์ให้ดูทุกคู่นะครับ
ไปยาวๆตะกร้อออกนะครับเอาละครับโอกาสฝั่งทางของอาจารย์ได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
จนจบการแข่งขันนะครับ
อาจารย์โรดขอเสิร์ฟเองทำเองเลยนะครับ
ศูนย์ต่อห้านะครับ
ดูนะครับเกมบุกของอาจารย์โรดมาวันนี้มาเตะอยู่หลายเหลี่ยมเลยนะครับอาจารย์โรดนะครับ
เอาเสิร์ฟไม่ข้าม
เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเกมเสิร์ฟยังไม่มานะครับฝั่งนู้นก็มีลูกเสิร์ฟหลังเท้านะครับ อาวุธมาต่อกรกับฝั่งนี้นะครับ แต้มนะครับห้าต่อศูนย์นะครับสมุยนะครับ
ห้าต่อศูนย์นะครับโอ้โหเปิดหนึ่ง
หลังเท้าของไป นะครับ
ยกสองอาจารย์โรดเอาโมงเอาโมงไม่ข้ามอีก
อาจารย์ต้นไหลมาอาจารย์โรดตีหัวไม่ข้ามโอ้โหไม่ใช่ลูกถนัดของอาจารย์โรดนะครับ ลูกอาวุธหลักของแกก็คือลูกเตะเต็มรอบแต่ว่ามันต่ำนะครับเตะไม่ทันนะครับหกแต้มเป็นฝั่งนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับฝั่งทางสมุยกับน้องตั้มนี่ขยับนำไปเป็นหกต่อศูนย์เลยนะครับ มาจากเกมเสิร์ฟล้วนๆเลยนะครับ ชิงจังหวะเกมเสิร์ฟกันนะเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
หกต่อหนึ่งนะครับ
แต้มหกต่อศูนย์นะครับสมุยได้เสิร์ฟนะครับ
หกต่อศูนย์นะครับ
เสิร์ฟมายัดตัวจังหวะนี้
เอาเปิด เอายก
ฟาวไหมโอ้โห
ปักเข้าไป
กรรมการไม่เห็นนะครับ นะฮะน่าจะรูดลำตัวนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับแต้ม
สาครแรกกลางไฟโพส
ยังอยู่ที่ ศูนย์ต่อหกนะครับ
ศูนย์ต่อหกนะครับ
แต้มศูนย์ต่อหกครับอาจารย์โรดเสิร์ฟนะครับ
อาจารย์โรดเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟไปเน็ต
ไม่ข้ามอีกแล้วแล้วรู้สึกว่ากำลังจะหมดนะครับสำหรับอาจารย์โรดวันนี้เตะหลายเหลี่ยมนะครับ อยู่ไหนครับแอดนี่อยู่สนามสัมภบุตรบางนานะครับอยู่ตรงข้ามกับ ไปรษณีย์บางนานะครับ แต้มหกต่อศูนย์นะครับสมุยได้เสิร์ฟนะครับ
หกต่อศูนย์ครับเอาเสิร์ฟมาเปิดเข่า
เสิร์ฟมาลูกนี้
เอายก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 
ยังได้นะไหลลูกต่ำอาจารย์โรดเตะของไปโอ้โหยังได้อยู่นะครับ
หอบกล้องหนีแล้วครับ
ยังไล่ตามลูกได้ทันนะครับ
แอดมินต้องหอบกล้องหนีแล้วครับ
แต้มนะครับศูนย์ต่อหกนะครับสกอร์แรกยังไม่มาสำหรับทางด้านของอาจารย์นะครับทีมงานจากสุโขทัยนะครับ
ศูนย์ต่อหกนะครับ
เสิร์ฟไปลูกนี้ออกนะครับ โอ้เกมเสิร์ฟยังไม่ทำงานเลยนะครับ แต้มนะครับหกต่อศูนย์นะครับสมุยได้เสิร์ฟนะครับ
หกต่อศูนย์นะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว
ของมาจาโนดเปิดไปไหนนะได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
นะครับเจ็ดต่อศูนย์นะครับ
ขยับหนีไปเป็นเจ็ดต่อศูนย์เลยนะครับ มีอีกหลายคู่ไหมครับพิชิต วันนี้เหรอครับวันนี้ก็มีคู่ในรายการนี้อยู่ประมาณ
เตะจนถึงสามทุ่มเอง
คู่สองคู่แต่ว่าสนามสัมภวุฒิบางนานี่เขาปิดสามทุ่มนะครับก็ขออภัยทาง เอฟ ซี ด้วยนะครับก็ไหลต่อไปที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ เพราะว่าสนามรามอินทราสี่สิบนี่จัดทำการแข่งขันตอนกลางคืนนะครับ
เอาเดิเอาเปิดแตกนะครับ
ไหลยาวๆไปเลยนะครับไปไหลต่ออยู่ที่โน่นนะครับกดติดตามไว้นะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเพจนะครับ
ตามยี่สิบแปดท่านนะครับ
ปอตะกร้อเดิมพันนะครับสายชิงเงินรางวัลนะครับขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มสำหรับทางสมุยกับน้องตั้มนะครับเสิร์ฟมาโอ้
เปิดเขา
โหเหมือนกับยอมนะครับยอมเกมเสิร์ฟทางด้านน้องสมุยนะครับ
สมุยเสิร์ฟ
ไม่อยู่จริงๆนะครับเสิร์ฟมาหายเสิร์ฟมาหายนะครับ
เสิร์ฟแรงจริงครับเสิร์ฟด้วยหลังเท้าด้วยนะครับ
สู้ไม่ได้นะครับรู้สึกว่าจะยอมแล้วนะครับ
ถ่ายคุณประจักษ์นะครับเตะตะกร้อ ใช่นะครับตะกร้อเลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์สดนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าสกอร์เท่าไหร่แล้วนะสมุยเสิร์ฟมา
จบจากคู่นี้นะครับ แอดมินจะไปต่อเรื่องที่สนามรามอินทรานะครับ
เปิดแตกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้จะเกมศูนย์เลยหรือเปล่านะครับ
เพราะรามอินทราตอนนี้คงจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับ
น่าจะเม็ดสุดท้ายนะครับ เม็ดเดียวนะครับ
ลูกเดียวเกมไม่เกมนะครับ
เกมได้ไหมนะสมุยนะครับเสิร์ฟมาโอ
โอ้โห้
บ่อยเลยนะครับ
ลูกออกนะครับ
ไหนป๋าพงบอกจะรีบไปสนามรามอินทิ
แต้มน้อยร้อยจุดนะครับจบจากคู่นี้นะครับแอดมินไปที่สนามรามอินทรานะครับเจ้าแฮม
รามอินทรายังไม่ได้ยินเสียงอยู่ฮ่า หมดสภาพก็ตามสภาพนะครับจานโรดนะครับ
จบจากคู่นี้นะครับ
แต้มแรกขอหน่อยนะครับยังไม่ได้แต้มนะครับโอ้โหนะครับ
ไปต่อที่รามอินทรานะครับคืนนี้นะครับใครที่อยู่แถวเพชรเกษมนะครับ อาท่าเรือไปเตะที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับต่อให้เจ้าบ้าน
ฮะ สิบแต้ม สิบแต้มแล้วยังไม่เกมนะครับเกมสิบสองแล้วครับ
สองหนึ่งด้วยนะครับคืนนี้
สิบต่อศูนย์นะครับเสิร์ฟมาเสิร์ฟเอสนะครับได้อีกหนึ่งแต้มโอ้โหนะครับ
สิบเอ็ดต่อศูนย์แล้วนะครับ
น้ำหนักเกมเสิร์ฟของสมุยนะครับเสิร์ฟหายเสิร์ฟหายเลยนะครับ
คู่เอกใครครับ วันนี้คู่เอกนะครับทีมงานอาร์ตท่าเรือกรสวนเบนนะครับ ชนะทั้งสองเหลี่ยมนะครับชนะของชนะ
เม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อศูนย์เลยนะครับ
ทีมงานขุนโจรมวยป่าไปทั้งสองเหลี่ยมนะครับในเหลี่ยมข้ามหัว
ฝั่งนี้น่าจะยอมนะครับยอมแล้วนะครับ
กับเหลี่ยมแล้วอาร์ตหลังเท้าและ
ฝั่งนู้นจะปล่อยให้ทาง
ข้ามปีนะครับ
อาจารย์ได้แต้มหรือเปล่านะครับหรือยังไงนะครับยังนะครับยังไม่เกมศูนย์นะครับ สู้หน่อยนะครับฝั่งนี้นะครับ ศูนย์ต่อสิบเอ็ดนะครับการโรดนะครับ
แล้วก็ชิงเงินรางวัลไม่มีออกแปดศูนย์เก้าศูนย์ครับเตะจนจบเกมนะครับ
เสิร์ฟท็อปไปลูกนี้ได้แต้มไม้ได้แต
เอาแล้วครั้บไข่แตกแล้วครับเป็นหนึ่งต่อสิ้บเอ็ดนะครับ
มนะครับเอาละไข่แตกแล วนะครับ หนึ่งต่อสิบเอ็ดนะครับ แต้มนะครับ หนึ่งต่อสิบเอ็ดนะครับ จานโรดนะครับเสิร์ฟไปนะครับ
เปิดหนึ่ง
ฝานไป
ยกสองเอาเจ้าตั้มสั้นแบ็กมาเรียบร้อย
สมุยไหลมาตั้มภูพานเตะไม่เหลือนะครับ น่าจะยอมแล้วนะครับเพราะว่าถนอมกำลังของตัวเองไว้เตะคู่ต่อไปนะครับเพราะว่าอาจารย์โรจน์นี่มีเนียบเตะอยู่นะครับกลัวหมดแรงนะครับยื้อไปนานๆนี่หมดแรงแน่นอนนะครับเพราะว่า น่าจะสู้กันยากนะสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับเพราะว่าฝั่งโน้นก็มีเกมเสิร์ฟแล้วก็เกมเข้าทำด้วยนะครับเม็ดเดียวเกมนะครับสมุยเสิร์ฟคล้องมานะครับเก
สิบเอ็ดต่อหนึ่งนะครับแต้มเดียวเกมไม่เกมนะครับ เอาเปิดเอาเปิดเกมนะครับ
มนะครับยอมรับสภาพนะครับก็
สมุยนครหินกับเจ้าตั้มภูพานเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสองต่อหนึ่งนะครับ
เป็นน้ำใจของนักกีฬานะครับขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์
เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ
ช่อง YouTube ตะกร้อเดินสายนะแล้วก็เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับก็กดติดตามไว้นะครับเวลาผมนำคลิปใหม่ๆไปลงให้ดูจะได้เข้ามารับชมนะครับขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ